และทุกคนกำลังรับชมในช่องของครูโม Mo Math Matter <laughs> อันนี้เป็นโควิด episode นะครับ Again และที่เราจะต้องมีการเรียนชดเชยออนไลน์กันนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ทุกคนจะเปิดชีตไปตามครูที่เรื่องของผลบวกของอนุกรมนะครับ ในหน้าที่ 27 ตามเอกสารของครูเลยนะครับ ผลบวกของอนุกรม บทนิยามถ้าเกิดเรามีอนุกรม อนุกรมคือผลรวมของพจน์ถูกไหมครับ ถ้าเรามีอนุกรม a 1 a 2 a 3ไปเรื่อยๆ ไปจนถึง an แล้วก็บวกต่อไปเรื่อยๆเนี่ยครับ อันนี้คืออนุกรมอนันต์ถูกไหมครับ เราจะสามารถหาผลบวก n พจน์แรก ซึ่งผลบวก n พจน์แรกนั่นหมายถึง พจน์ตั้งผลบวกตั้งแต่พจน์ที่ 1 ไปจนถึงพจน์ที่ n ใด ๆ เราจะเขียนแทนด้วยตัว Sn นั่นนะครับ เราจะให้ Sn แทนผลบวก n พจน์แรกของอนุกรม นั่นคือเราก็จะได้ว่า S1 มันก็คือ a1 S2 ก็คือ a1 บวก a2 S3 ก็คือ a1 บวก a2 บวก a3 ไปเรื่อยๆ ไปจนถึง Sn ก็คือ a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปจนถึง an นะครับ ทีนี้จากนิยามของเราเราก็จะได้ว่า Sn คือผลบวก n พจน์แรกถูกไหมครับ มันก็จะเกิดจากการบวกรวมกันตั้งแต่ a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปเรื่อยๆ จนถึง an เมื่อจับไปควบกับสูตรซิกมาที่เราเรียนกันไปก่อนหน้านี้นะครับ a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปจนถึง an มันก็จะเป็นซิกมาของ ai i เท่ากับ 1 ถึง n ถูกไหมครับ ทีนี้ตัว S8 ของเรามันก็จะหมายถึงผลบวก 8 พจน์แรกถูกไหมครับ ผลบวก 8 พจน์แรกก็จะสามารถเขียนในรูปของผลบวกของพจน์ได้เป็น a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปเรื่อยๆ ไปจนถึง a8 เลยนะครับ ส่วน S7 ก็จะเป็นผลบวก 7 พจน์แรกถูกไหมครับ มันก็จะเป็น a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปเรื่อยๆ ไปจนถึง a7 นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดครูอยากจะหา S8 ลบ S7 นะครับ S8 ลบ S7 สมมุติถ้าอยากจะหา S8 ลบ S7 S8 มันเกิดจากการบวกกันตั้งแต่ a1 บวก a2 บวก a3 บวก a4 บวก a5 บวก a6 บวก a7 บวก a8 ถูกไหมครับ ลบด้วย S7 คือ a1 บวก a2 บวก a3 บวก a4 บวก a5 บวก a6 บวก a7 เพราะฉะนั้นเราจะสามารถจับคู่พจน์ที่มาหักล้างกันได้ก็คือ a1 ก็จะลบกับ a1 a2 ก็จะลบกับ a2 a3 ก็จะลบกับ a3 a4 ก็จะลบกับ a4 ไปเรื่อยๆไปจนถึง a7 ก็จะลบกับ a7 สิ่งที่เหลือก้อนสุดท้ายก็คือจะเป็น a8 เพราะฉะนั้นจะได้ว่า s8 ลบ s7 จะได้เท่ากับ a8 นะครับ จาก an จากโทษทีครับจาก sn sn ของเรามันก็คือผลบวก n พจน์แรกถูกไหมครับ มันก็จะเป็น a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปเรื่อยๆ ไปจนถึง an ลบ1แล้วก็บวกด้วย an อันนี้ครูเขียนตรง an ลบ1เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปหักล้างกับตัวล่างก็คือ sn ลบ1ของเรามันก็จะเป็น a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปเรื่อยๆ ไปจนถึง an ลบ1ถ้าครูอยากจะหา sn ลบด้วย sn ลบ1มันก็จะจับคู่พจน์ข้างบนนะครับ a1 กับ a1 ก็จะหักล้างกัน a2 กับ a2 ก็จะหักล้างกัน a3 กับ a3 ก็จะหักล้างกัน ไปเรื่อยๆ ไปจนถึง an ลบ1กับ an ลบ1มันก็จะหักล้างกัน เพราะฉะนั้นที่เหลือของเราก็คือ an ซึ่ง an ของเรามันก็คือพจน์ทั่วไปถูกไหมครับ เราเลยจะได้สูตรในการหาพจน์ที่ n หรือพจน์ทั่วไปมาอีกหนึ่งสูตร นั่นก็คือจะได้ว่า an จะเท่ากับ sn ลบด้วย sn ลบ1นั่นเองนะครับ ทีนี้ครูก็มีสูตรในการหาผลบวก n พจน์แรกที่เราควรจะทราบนะครับ ทั้งหมดด้วยกัน 3 สูตร 1 คือซิกมาของ i i เท่ากับ1ถึง n ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ n ส่วน 2 คูณด้วย n บวก 1 สูตรที่ 2 คือซิกมา i กำลัง 2 i เท่ากับ1ถึง n ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ n ส่วน 6 คูณด้วย 2n บวก 1 แล้วก็คูณด้วย n บวก 1 แล้วก็สูตรที่3นะครับซิกมาของ i กำลัง 3 i เท่ากับ1ถึง n ตรงนี้จะได้เป็น n ส่วน 2 คูณด้วย n บวก 1 แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง 2ในคลิปนี้ขออนุญาตไม่พิสูจน์สูตรแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาหาทำจะมาพิสูจน์สูตรเพิ่มให้นะครับ แต่คลิปนี้ขอเป็นการนำสูตรที่นี้นะครับ ไปใช้เลยนะครับ ไปดูตัวอย่างนะครับ จงหาผลบวกในแต่ละข้อต่อไปนี้ซิกมาของ i i เท่ากับ1ถึง24 เมื่อกี้เรามีสูตรว่าซิกมาของ i i เท่ากับ1ถึง n ครูทวนอีกรอบหนึ่งซิกมาของ i i เท่ากับ1ถึง n มันจะเท่ากับ n ส่วน 2 คูณด้วย n บวก1ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นซิกมาของ i i เท่ากับ1ถึง24 อันนี้ n ของเราเท่ากับ 24 นะครับ มันก็จะเป็น 24 ส่วน 2 คูณด้วย 24 บวก 1 เราก็จะได้เป็น 24 ส่วน 2 ก็จะได้เป็น 12 คูณกับ 24 บวก 1 ก็จะเป็น 25 นะครับ 12 5 60 ใส่ 0 ทด 6 12 2 24 ทดอีก 6 ก็จะเป็น 300 นะครับ อาจจะคิดเลขไวแล้วก็อาจจะมีการคิดเลขผิดนะครับ ช่วยครูเช็คด้วยนะครับ ถ้าผิดก็คอมเมนต์มาได้นะครับ จะได้มีการปรับปรุงให้กับคนอื่นนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ต่อไปข้อที่2ซิกมาของ k กำลัง2 k เท่ากับ1ถึง20 อันนี้เป็นสูตรกำลัง2นะครับ ขอทวนข้างบนนิดนึงนะครับซิกมาของ i กำลัง2 i เท่ากับ1ถึง n มันจะเท่ากับ n ส่วน6คูณด้วย 2n บวก1แล้วก็คูณกับ n บวก1นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ n ของเราเท่ากับ20 มันก็จะเป็น 20 ส่วน 6 คูณกับ 2 คูณ 20 บวก 1 แล้วก็คูณกับ 20 บวก 1 นะครับ ก็จะได้เป็น 20 ส่วน 6 คูณกับ 2 คูณ 20 เป็น 40 เป็น 41 แล้วก็คูณกับ 21 นะครับ ตัดทอน 3 2 6 3 7 21 2 1 2 2 10 เป็น 20 แล้วเราก็จะเอา 7 คูณกับ 41 ก่อน 7 1 7 7 4 28 แล้วก็เหลือ 10 อีก 1 ตัวก็เป็น 2,870 ไม่รู้ว่าครูไวไปหรือเปล่านะครับ ข้อ 3 ซิกมาของ n กำลัง 3 n เท่ากับ1ถึง15 นะครับ อันนี้เราก็จะใช้สูตรของอนุกรมกำลัง 3 นะครับ ทวนอีกรอบหนึ่งซิกมาของ i กำลัง 3 i เท่ากับ1ถึง n จะเท่ากับ n ส่วน 2 คูณด้วย n บวก 1 สูตรนี้ครับมันจะไปสัมพันธ์กับซิกมาของ i นะครับ เราจะจับตรงนี้ไปยกกำลัง 2 สังเกตว่าซิกมาของ i i เท่ากับ1ถึง n จะเท่ากับ n ส่วน2คูณด้วย n บวก1ถูกไหมครับ ส่วนซิกมาของ i กำลัง 3 i เท่ากับ1ถึง n มันจะเท่ากับ n ส่วน2คูณด้วย n บวก1แล้วทั้งหมดจับไปยกกำลัง 2 เพราะฉะนั้นซิกมาของ n กำลัง 3 i เท่ากับ1ถึง n ข้อนี้ n ของเราคือ 15 นะครับ มันก็จะเป็น 15 ส่วน 2 แล้วก็คูณด้วย 15 บวก1นะครับ แล้วอย่าลืมว่าทั้งหมดจับไปยกกำลัง 2 ก็จะเป็น 15 ส่วน 2 คูณกับ 15 บวก 1 ก็เป็น 16 นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง 2 2 1 2 2 8 16 8 5 40 ทด 4 8 1 8 ทดอีก 4 เป็น 12 ได้ 120 ยกกำลัง 2 นะครับ 12 ยกกำลัง 2 ได้ 144 แล้วก็ 0 ก็คือ 10 ยกกำลัง 2 ก็ได้เป็น 100 นะครับ ก็จะเป็น 14,400 นะครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 5 จงหาจำนวนเต็มบวก n ที่ทำให้สมการในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นจริง ฝั่งซ้ายนะครับมี1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆไปจนถึง n อันนี้จะสังเกตดีๆมันคือสูตรซิกมา i นะครับก็คืออนุกรมที่บวกกันเป็น1บวก2บวก3บวกไปได้ถึง n ถูกไหมครับมันก็จะเป็นซิกมาของ i i เท่ากับ1ถึง n ซิกมาของ i i เท่ากับ1ถึง n ไปเท่ากับ136ทันไหมครับขออนุญาตย้ายมาตรงนี้ ซิกมาของ i i เท่ากับ1ถึง n เท่ากับ136และสูตรซิกมาของ i i เท่ากับ1ถึง n ของเรามันคือ n ส่วน2คูณด้วย n บวก1ถูกไหมครับจับไปเท่ากับ136ย้ายข้างไปคูณจะได้เป็นครูจะเอา n กำลัง2นะครับจะเอา n กำลัง2คูณกระจายเข้าไปก่อน n ไปคูณโทษทีเอา n คูณกระจายเข้าไป n ไปคูณกับ n จะกลายเป็น n กำลัง2 n ไปคูณกับ n ไปคูณกับ1ก็จะกลายเป็นบวกด้วย n แล้วส่วน ไอตัวส่วน2นะครับครูจะย้ายไปคูณอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็น2 6 12 3 2 6เป็น7 2 1 2ได้เป็น272ย้ายข้างของสมการจะได้เป็น n กำลัง2บวก n ลบ272เท่ากับ0นะครับ ก็คิดว่าอะไรที่คูณกันได้2ลบ272แล้วบวกกันได้1นะครับขออนุญาตทดก่อนเป็น16กับ7 7 6 42 6 1 6เป็น10 7 1 7 1 1 1เป็น2 7 2เราก็จะแยกได้เป็น n บวก17คูณกับ n ลบ16เท่ากับ0นะครับได้เป็น2วงเล็บดังนี้ก็จะได้ว่า n ไม่เป็น16ก็จะเป็นลบ17แต่เนื่องจากว่านี้มันเป็นสูตรในการหาผลบวกของอนุกรม n พจน์แรกนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนของเราจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น n เลยเป็นลบ17ไม่ได้ข้อนี้เลยตอบ n เท่ากับ16เท่านั้นนะครับ n ก็จะเท่ากับ16เท่านั้นที่จะทำให้สมการข้อนี้เป็นจริง โอเคไหมครับ ข้อ2ฝั่งซ้ายอันนี้คือหน้าตาของอนุกรมกำลัง3นะครับเราก็สามารถเขียนเป็นซิกมาของ i กำลัง3 i เท่ากับ1ถึง n ได้ถูกไหมครับมันคือ1กำลัง3บวก2กำลัง3บวก3กำลัง3บวกไปเรื่อยๆไปจนถึง n กำลัง3นะครับแล้วก็จับมันไปเท่ากับ1296 1296คืออะไรยกกำลัง3เอ่ย ยังไม่รู้นะเอาฝั่งซ้ายก่อนซิกมาของ i กำลัง3 i เท่ากับ1ถึง n ตรงนี้มันสามารถจัดรูปได้เป็น ซิกมากำลัง3มันคือ n ส่วน2คูณด้วย n บวก1แล้วทั้งหมดยกกำลัง2 1296มันจะเท่ากับ36ยกกำลัง2ลองดูกันนะ6 6 36 6 3 18 18แล้ว19 20 21 3 6 18 8ทด1 3 3 9เป็น10ได้เป็น6 9 2 1 1 2 9 6เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเท่ากับ36ยกกำลัง2เพราะฉะนั้นเรามีเลขยกกำลัง ที่ เลขชี้กำลังเท่ากันถูกไหมครับเราจะจับเลขฐานมาเท่ากันเลยเราจะได้เป็น n ส่วน2คูณด้วย n บวก1จะเท่ากับ 36 แล้วก็จัดการแก้สมการตรงนี้นะครับ เอาเฉพาะตัว n คูณเข้าไปก่อนก็จะกลายเป็น n กำลัง2บวก n และครูก็จะย้าย 2 ไปคูณอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็น 36 คูณ 2 ได้เป็น 72 ย้าย 72 มาลบเป็น n กำลัง2บวก n ลบ 72 เท่ากับ 0 คูณกันได้ลบ 72 บวกกันได้ 1 ก็จะเป็น n บวก 9 คูณกับ n ลบ 8 9 8 72 นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ n ไม่เท่ากับลบ 9 ก็เท่ากับ 8 เช่นเดิม n ของเราห้ามเป็นลบ เพราะฉะนั้น n จะเป็นลบไม่ได้ข้อนี้เลยตอบ n เท่ากับ 8 พอเข้าใจไหมครับ ไปที่ตัวอย่างที่ 6 จงหาผลบวกในแต่ละข้อต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ซิกมาของ k กำลัง2ลบ k บวก 1 k เท่ากับ1ถึง10 เราก็จะได้เป็น อันนี้มันจะอิงจากสูตรของซิกมาในก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ที่เรามีซิกมาของ ai บวก bi บวกลบ bi i เท่ากับ1ถึง n นะครับ เราสามารถที่จะกระจายเข้ามากระจายซิกมาไปได้เป็นซิกมาของ ai i เท่ากับ1ถึง n แล้วไปดำเนินการบวกหรือลบกับซิกมาของ bi i เท่ากับ1ถึง n นะครับ เพราะฉะนั้นของข้อที่ 1 ก็จะเป็นซิกมาของ k กำลัง2 k เท่ากับ1ถึง10 ลบด้วยซิกมาของ k k เท่ากับ1ถึง10 แล้วก็บวกด้วยซิกมาของ1 k เท่ากับ1ถึง10 ซิกมาของ k กำลัง2มันก็จะเข้าสู่สูตรอนุกรมกำลัง2ที่มี n เท่ากับ10ครูขออนุญาตแทนสูตรเลยนะครับ อนุกรมกำลัง2มันก็จะเป็น n ส่วน6คูณด้วย 2n บวก1แล้วก็คูณด้วย n บวก1ซึ่ง n ของเราคือ 10 อันนี้คือก้อนที่1นะครับ อันนี้คือก้อนที่1ต่อไปก้อนที่2ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ลบด้วยซิกมาของ k ซิกมาของ i i เท่ากับ1ถึง n มันจะเท่ากับ n ส่วน2คูณ n บวก1อันนี้ n ของเราคือ10มันก็จะเป็น10ส่วน2คูณด้วย10บวก1แล้วก็สุดท้ายบวกกับซิกมาของ1ซิกมาของค่าคงที่มันก็จะเท่ากับค่าคงที่คูณกับจำนวนนั้นเลยถูกไหมครับ ก็จะเป็น1คูณกับ10ก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย10ส่วน6คูณด้วย21แล้วก็คูณด้วย11ลบด้วยอันนี้เป็น5คูณกับ11แล้วก็บวกด้วย10นะครับ3 2 6 3 7 21 2 50 55คูณกับ7ได้เป็นเท่าไหร่7 5 35 7 5 35เป็น38ก็จะเท่ากับ385ลบกับ5คูณ11เป็น55แล้วก็บวก10ก็จะได้เป็น 330 เป็น 340 นะครับ ในข้อที่ 1 เดี๋ยวครูจะทำข้อที่ 2 ให้ดูอีกข้อหนึ่งแล้วข้อที่ 3 ลองไปทำเองนะครับ ข้อที่ 2 ซิกมาของ i ลบ1ทั้งหมดกำลัง 2 i เท่ากับ1ถึง15 นะครับ ขั้นแรกคือเราก็จะกระจายไอตัวข้างหลังก่อนนะครับ เป็นซิกมาของ i เท่ากับ1ถึง15 i ลบ1ทั้งหมดกำลัง 2 มันก็จะใช้สูตรของกำลัง 2 สมบูรณ์ได้เป็น i กำลัง 2ลบ 2i บวกด้วย 1 นะครับ จาก a บวก b ทั้งหมดกำลัง 2 จะเท่ากับ a กำลัง 2 บวก 2ab บวกด้วย b กำลัง 2 จากสูตรอันนี้นะครับ สูตรกำลัง 2 สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วเราสามารถที่จะกระจายซิกมาเข้าไปได้ก็จะเป็นซิกมาของ i กำลัง 2 i เท่ากับ1ถึง15 ลบด้วยซิกมาของ 2i i เท่ากับ1ถึง15 แล้วก็บวกด้วยซิกมาของ 1 i เท่ากับ1ถึง15 เสร็จปุ๊บซิกมาของ i กำลัง 2 เราก็สามารถที่จะแทนค่าสูตรกำลัง 2 ได้เลยเป็น 15 ส่วน 6 คูณด้วย 2 คูณ 15 บวก 1 แล้วก็คูณด้วย 15 บวก 1 n ส่วน 6 คูณด้วย 2n บวก 1 คูณด้วย n บวก 1 ไอ้ก้อนที่2นะครับเป็นก้อนที่มันเป็นซิกมาของค่าคงที่คูณอยู่กับตัวแปรถูกไหมครับ เราสามารถที่จะดึงค่าคงที่ออกมาก่อนได้เป็นลบ2แล้วจะคูณอยู่กับซิกมาของ i ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นลบ2คูณกับซิกมาของ i i เท่ากับ1ถึง15 เพราะฉะนั้นซิกมาของ i i เท่ากับ1ถึง15 มันก็จะเป็น 15 ส่วน 2 คูณกับ 15 บวก 1 และสุดท้ายคือซิกมาของค่าคงที่ของ 1 นะครับ ก็จะเป็น 1 คูณกับ 15 นะครับ ก้อนหน้าก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย 15 ส่วน 6 คูณด้วย 31 แล้วก็คูณด้วย 16 ลบด้วย 2 กับ 2 ก็ตัดกันเป็น 15 คูณกับ 16 แล้วก็บวกด้วย 15 ตรงนี้ตัดทอนก่อน 3 2 6 3 5 15 2 1 2 2 8 16 8 5 เป็น 40 ก็เป็น 0 4 1 4 4 3 12 1240 15 คูณกับ 16 15 6 ได้ 90 15 1 15 ทดอีก 9 เป็น 240 240 บวก 15 ข้อนี้จะตอบเท่ากับ 1015 ของข้อ 3 ไปลองทำเองนะครับ แนะนิดนึงว่า k ลบ2กับ k บวก2เนี่ยเราคูณกระจายก่อน เป็นเท่ากับซิกมาของ k เท่ากับ1ถึง15 นะครับ ก็หลังจากกระจายได้เป็นสูตรผลต่างกำลัง2 a ลบ b คูณ a บวก b จะได้เป็น a กำลัง2ลบด้วย b กำลัง2ก็คือจะเป็นซิกมาของ k เท่ากับ1ถึง15 ใช่ไหมครับ อันนี้มันคือ k กำลัง2ลบ4แล้วเราก็กระจายซิกมาเข้าไปแทนสูตรซิกมากำลัง2แล้วก็ซิกมาของค่าคงที่แค่นั้นก็สามารถที่จะหาคำตอบได้แล้วไปลองทำเองดูนะครับ ต่อไป ถ้ากำหนดอนุกรมให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้ให้หา Sn และ S10 หา Sn ก็คือทำไงครับ หา Sn ก็คือจะเป็นผลรวม n พจน์แรกมันก็จะเป็น Sn ก็จะเท่ากับซิกมาของ 4k ลบ 1k ตั้งแต่ 1 ถึง n ถูกไหมครับ แล้วเราก็กระจายซิกมาเข้าไปก็จะกลายเป็นซิกมาของ 4k k เท่ากับ 1 ถึง n ลบด้วยซิกมาของ 1k เท่ากับ 1 ถึง n ซิกมาของ 4k เราสามารถที่จะมี 4 เป็นค่าคงที่เราสามารถที่จะดึง 4 ออกมาข้างหน้าก่อนได้เป็น 4 คูณกับซิกมาของ k k เท่ากับ 1 ถึง n ลบด้วยซิกมาของ 1k เท่ากับ 1 ถึง n ถูกไหมครับครูขออนุญาตเขียนต่อตรงนี้นะครับ 4 คูณกับซิกมาของ k มันก็จะเป็น 4 คูณกับ อันนี้ก็เป็นสูตรของซิกมา i นะครับ ตัวเดียวมันก็จะเป็น n ส่วน 2 คูณด้วย n บวก 1 แล้วก็ไปลบกับซิกมาของ 1 คูณ n ก็คือลบ n นะครับ อันนี้คือ Sn ก็คืออยู่ในรูปทั่วไปถูกไหมครับ ตัดทอนมานิดนึงก็จะเป็น 2 2 2 4 นะครับ แล้วก็เอา 2n คูณกระจายเข้าไปก็จะได้เป็น 2n กำลัง2บวก 2n แล้วก็ลบ n ก็จะได้เท่ากับ 2n กำลัง2บวก n อันนี้คือสูตรของผลบวก n พจน์แรก ถ้าเราอยากจะหา s10 ซึ่งเป็นผลบวก 10 พจน์แรกก็แทนค่า n เป็น 10 มันก็จะเป็น 2 คูณกับ 10 ยกกำลัง2บวกด้วย 10 ก็จะได้เท่ากับ 2 คูณ 10 กำลัง2เป็น 100 บวก 10 นะครับ ก็จะได้เป็น 210 ประมาณนี้ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ไปลองทำเองเป็นการบ้านนะ no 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 ไม่น่าจะยากเนาะ ไม่น่าจะยากนะ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ไปลองทำเองเป็นการบ้านนะครับ จงหาผลบวกในแต่ละข้อต่อไปนี้ อ่ะ ครูทำข้อ 1 ให้ดูเองนะครับ1กำลัง2บวก3กำลัง2บวก5กำลัง2บวกไปเรื่อยๆไปจนถึง101กำลัง2สังเกตว่าตรงนี้มันคืออะไรครับ 1 3 5 ไปจนถึง101 อันนี้มันคือ เป็นเลขคี่ถูกไหมครับ สูตรของเลขคี่ของเราก็คือ 2n ลบ1ถูกไหมครับ 2n ลบ1 2n ลบ1ทีนี้ n ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ อันนี้ทดก่อนนะ อันนี้ถ้า n เป็น1ถ้าไม่รู้ว่าหาสูตรยังไงครับ เรารู้ว่าถ้าเขียนเป็นลำดับมันคือ 1 3 5 ไปเรื่อยๆ ไปจนถึง 101 ถูกไหมครับ จะรู้ว่า a 1เท่ากับ 1 และ an เท่ากับ 101 d คือผลต่างร่วมเท่ากับ 2 อันนี้เป็นอนุกรม อันนี้เป็นลำดับเลขคณิตถูกไหมครับ จะหาพจน์ทั่วไปได้จาก an เท่ากับ a 1บวกด้วย n ลบ1คูณกับ d อันนี้เป็นการทดก่อนนะครับ a 1คือ 1 บวกด้วย n ลบ1คูณ d คือ 2 ก็จะได้เป็น 1 บวกด้วย 2n ลบ2ก็เลยได้เป็น 2n ลบ1จะได้พจน์ทั่วไปมาเป็น 2n ลบ1ถูกไหมครับ พจน์ทั่วไปคือ 2n an จะเท่ากับ 2n ลบ1แล้วทีนี้เราอยากจะรู้ว่าไอ้101 คือพจน์ที่เท่าไหร่ถูกไหมครับ เราก็จะแทนว่า 101 เท่ากับ 2n ลบ1ก็จะได้เป็น 102 เท่ากับ 2n เพราะฉะนั้น n ก็จะเท่ากับ 51 ไอ้101 นี้เลยจะเป็นพจน์ที่ 51 ทันไหมครับ ทีนี้เราปรับรูปของเราให้อยู่ในรูปของซิกมาก่อน มันก็จะเป็นซิกมาของจำนวนคี่นั่นก็คือ 2n ลบ1แล้วสังเกตว่าแต่ละพจน์เนี่ยครับมันจะไปยกกำลัง 2 n ของเราจะวิ่งตั้งแต่ 1 ไปจนถึง 51 คือตรงนี้ที่เราหามา n เท่ากับ 51 โอเคไหมครับ พอได้เป็นสูตรของซิกมาพอเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์การบวกของซิกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมากระจายนะครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับซิกมาของ n เท่ากับ 1 ถึง 51 แล้วก็เป็นยังไง 2n ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ถูกไหมครับ ใช้สูตรกำลัง2สมบูรณ์ หน้ากำลัง2ก็จะกลายเป็น 4n กำลัง2ลบ 2 หน้าหลังก็จะกลายเป็น 4n แล้วก็บวกด้วยหลังกำลัง2ก็คือบวก 1 หลังจากนั้นกระจายซิกมาเข้าไปก็จะกลายเป็นซิกมาของ 4n กำลัง2 n เท่ากับ 1 ถึง 51 ลบด้วยซิกมาของ 4n n เท่ากับ 1 ถึง 51 แล้วก็บวกด้วยซิกมาของ 1 n เท่ากับ 1 ถึง 51 ตรงนี้สามารถที่จะดึง 4 ออกมาได้ก่อน และซิกมาของ n กำลัง2มันก็จะเป็น n ส่วน 6 คูณด้วย 2n บวก 1 แล้วก็คูณด้วย n บวก 1 อันนี้คือก้อนหน้า ลบด้วยก้อนที่ 2 ก็จะเป็น 4 คูณกับซิกมาของ n ก็จะเป็น 51 ส่วน 2 คูณด้วย 51 บวก 1 และสุดท้ายคือบวกด้วยซิกมาของค่าคงที่ก็เป็น 51 คูณ 1 นะครับ ก้อนหน้าก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย 4 คูณกับ 51 ส่วน 6 คูณกับ2คูณ 51 ได้เป็น 102 เป็น 103 แล้วก็คูณด้วย 52 ลบด้วย 4 คูณกับ 51 ส่วน 2 คูณกับ 52 แล้วก็บวกด้วย 51 โว้วได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย3 2 6 3 1 3 3 7 21 2 1 2 2 2 4 ตัวเลขเยอะมาก ตัวเลขเยอะมาก ขออนุญาตข้ามการทดเลขให้ทุกคนไปคิดเอาเองนะครับ ไปลองทดเอาเองนะครับ สุดท้ายตัวอย่างที่ 9 แล้วก็ไปทำข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เป็นการบ้านนะครับ นะครับ ของตัวอย่างที่ 9 นะครับ โจทย์ให้หา an และ a10 เมื่อกำหนด sn ให้ดังนี้คือ sn เท่ากับ 3n กำลัง2บวก2คิดว่าจะหา an ยังไงดีครับ เรารู้ sn ถูกไหมครับ ความสัมพันธ์ของ an กับ sn คือเราจะได้ว่า an มันจะเท่ากับ sn ลบด้วย sn ลบ1ถูกไหมครับ สูตรข้างหน้านี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า จาก an เท่ากับ sn ลบด้วย sn ลบ1ถูกไหมครับ โจทย์กำหนดให้ sn เท่ากับ 3n กำลัง2บวก2มันก็จะเป็น 3n กำลัง2บวก2อันนี้คือ sn ถ้าเป็น sn ลบ1ก็คือเราจะแทนที่ n เป็น n ลบ1ก็จะลบด้วย sn ลบ1ก็คือ 3 คูณกับ n ลบ1ทั้งหมดกำลัง2บวก2ทันไหมครับ ถ้าตรงนี้เป็น n ก้อนนี้จะเป็น 3n กำลัง2บวก2ถ้าตรงนี้เป็น n ลบ1ก็คือตรงไหนที่เป็น n เราจะแทนด้วย n ลบ1ก็จะเป็น 3 คูณกับ n ลบ1ทั้งหมดกำลัง2บวก2ก็จะได้เป็น 3n กำลัง2บวก2ตรงนี้ก็จะเป็นลบของ 3 คูณกับ n กำลัง2ลบ 2n บวก1แล้วก็บวก2นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 3n กำลัง2บวก2ครูจะคูณลบกระจายเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ลบ 3n กำลัง2ลบกับลบจะกลายเป็นบวก 6n ลบ3แล้วก็ลบ2นะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 3n กำลัง2ลบ 3n กำลัง2ก็จะตัดกัน ตัวแปรเป็น 6n 2ลบ2กลายเป็น0แล้วก็ลบ3มันก็จะเป็น 6n ลบ3อันนี้คือ an นะครับ ก็จะได้ว่า an เท่ากับ 6n ลบ3ถ้าจะหา a10 a10 มันก็จะเป็น 6 คูณด้วย 10ลบ3ก็จะได้เท่ากับ 60ลบ3ได้เท่ากับ 57 ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับถ้าเกิดกำหนด Sn มาให้แล้วหา an กับ a10 ข้อที่ 2 ลองไปทำเองดูครับ อันนี้ก็จะจบชีตอนุกรมชุดที่ 1สำหรับห้องม 5/10 และม 5/7 นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามครูเพิ่มเติมได้นะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์ในวันเสาร์นี้นะครับ อย่าลืมทำการบ้านส่งครูนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บาย